สวัสดีครับพี่น้องสายันต์ไทยบ้านครับ วันนี้พอเด็กกติพานางเอกผมสาวเพชร เดินทาง ไปทำธุระจักหน่อยครับแถวปักธงชัยแถววังน้ำเขียว ตอนนี้กำลังเดินทางครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่ดอกเมยท่าสีเมยหมู่บ้าน
ภาษีวันเมื่อย
มือมือเลยอยากเบิกคาแรงเบิกคาแรง
เราก็เลยอยากไป เราก็เลยอยากไปพักผ่อนจักหน่อยพี่น้อง
หากินแต่มะฮุง
เพราะได้ ให้ทำหุง เงินขายของเก่าเมื่อวานได้หกร้อย ซื้อน้ำมันสองร้อยเหลือสี่ร้อยเติมน้ำมันสามร้อยครับพี่น้อง ก็จะเดินทาง
แล้วอีกแล้วอีกร้อยกว่าบาทจะไปกินเห็ด
อ่าได้ร้อยกว่าบาทจะไปกินเห็ดนะครับนะครับประหยัดประหยัด
เห็ดปิ้งเห็ดปิ้ง
อันนี้เขาเรียกว่า อ่า เรียนแค่ แปดสิบนะครับเนี่ยว่าได้เรียนแน่นะครับ
เขาเรียกว่าไปพักผ่อนไม่ได้ไปเที่ยว
เดี๋ยวพาเมียหาพักผ่อนขับรถ
หาเบิ้งทุ่งหน้าหาเบิ้งภูเขา
ตรงไหนตรงหน้าหามาภูเขาก็ได้พี่น้องเด้อ
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ว่าหรอก สรุปแล้วจักบาทร้อยห้าสิบ
พอ พอดีมาจอดปั๊มน้ำมันครับมาเจอร้านขายของฝาก ขายของใช้มีหมวก
ก็พี่ซื้อก็พี่ซื้อตั้งสามอย่าง
พอดีซื้อที่ตั้งที่มีโทรศัพท์บนรถด้วย
หมวกสวยไหมคะ
อ่า
หมวกสวยไหมคะ
ใครแวะใครผ่านไปผ่านมาปักธงชัย
เดี๋ยวพี่ไปเอาตังค์พี่มาจ่ายเอง
เส้นปักธงชัยวังน้ำเขียวก็แวะได้นะครับ
ว่ามันจะแถมถุงแว่นแต่ว่าถ้าถ้าลดราคาจะไม่ได้
ร้านที่อยู่ปั๊มปตทนะครับ
ไปดูสิแต่ถ้าเกิดต่อถ้าลดราคาจะไม่ได้ถุงนะคะ ถ้าอยากได้ถุงก็ต้องจ่ายเต็มค่ะร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทก็สวยได้นะคะ
พี่น้องคนผู้ใด ได้นางเอกผม
ค่าแรง
ได้ได้ยังเมื่อกี้เขาปั๊มน้ำมัน
ในหมวกร้อยห้าสิบบาทแว่นร้อยเจ็ดสิบบันนี้เงินเจ้าของออกเองด้วยค่ะ
ได้อะไร
โชเฟอร์บ่ออกให้เลย
ร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดลงไปเท่าไหร่
สามร้อยยี่สิบเก้าสิคะ
สาม สามร้อยยี่
สามร้อยยี่จ่ายไปแล้วร้อยหนึ่งเงินเจ้าของ
เออ
มันกับเงินไผเงินมันพี่น้อง
เอาไปกันมันได้ไปนอนเด้อ
แดดมันร้อนค่ะเพราะว่าสายตาผู้เฒ่ามันสู่แสงรังสี ยู วี ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใส่แว่นดำค่ะ ตาจะได้ลบสายตา
แต่พี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางจากปักธงชัยขึ้นไปบ้านน้ำเขียวครับ เดี๋ยวอากาศร้อนๆได้พี่น้องแดดร้อนพร้อม ไปถึง
ว่าจะไปหาความเย็นดีเนี่ยที
ไปถึงมาถึงไปเจอในโมโหครับเนี่ย ค่อยไปรถกรรมการแล่นเร็วแล้วครับไม่งั้นเติมน้ำมัน <laughs> ชมบรรยากาศการเดินทางถนน ปักธงชัยวังน้ำเขียวแล้วพี่น้องเด้อ เดินทางต่อครับพี่น้อง ที่จอดตั้งขากล้องนะครับ ขากล้องมันแน่น
ต้นไม้ตรงภูเขาตายหมดเลย มันแดดร้อนมากเลย เมื่อวานเมื่อก่อนยังหนาวๆอยู่เลย
เนี่ยมันแห้ง มันแห้งพี่น้องมันแห้ง
อันนี้ก็ไม่ได้ไปไสไกลหรอกค่ะอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะออกนอกเมืองมาซื่อๆ
อีกสิบอีกสิบห้ากิโลก็ถึงแล้วครับบ่ถึง
ไปซื้อเห็ดมาแกงซื้อๆพี่น้องเอ้ย กินแกงเห็ด
ให้พี่น้องชมบรรยากาศการ ขึ้นเขาปักนะครับเด้อ จากปักธงชัยที่ขึ้นไปวังน้ำเขียวเนี่ยอีกสิบสองกิโลวังน้ำเขียวครับ ถ้าสิบสองกิโลเนี่ยเป็นการขึ้นเขาเลยครับ ขึ้นเขาวังน้ำเขียว เขาก็บ่สูงชันนะครับเขาสวยงาม ถนนก็สี่เลนสะอาดสวยงามครับ คือสมัยก่อนสมัยก่อนสองเลน แต่ว่าทางโค้งด้วยพี่น้องแล้วก็ค่อยๆไป อย่าเรียนแข่งกันนะครับเด้อ อย่าประมาทพ่อ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ ขึ้นเขาแล้วพี่น้อง ขึ้นเขา แต่ไม่ถึงกับสูงชัน
แม่ยายนั่งกันน่ารักขนาดเตะ
หกล้อคันนี้แซงเลยพี่น้องโอ้แรงดีครับหกล้อคันนี้ ใครขับรถขึ้นลงเขาวนเวียนนี่ก็ระมัดระวังนะพี่น้องเด้อ ใช้ความระมัดระวังนะครับ ทุกคันใช้เกียร์ต่ำนะครับตรงนี้ครับ เรื่องไทยบ้านเป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็จะ ทบมันเองนะครับ ทางโค้งครับต้องเบรกกันเบรก เขาผมว่าเขาโค้งเร็วเลยครับผมก็ยานเลยครับ <laughs> มาถึงจุดนี้เพิ่นว่ารถทุกคันใช้เกียร์ต่ำนะครับ แสดงว่าไปทางลงเขา
เจ้าห้องเป็นเกียร์ออโต้มันลั่นให้เขาเองวะ
เออ แม่น รถเกียร์ออโต้เบาเขาเลยมันก็พอพอเดียวครับ ถ้ากระแตเบรกนิดนึง
แต่หกล้อทำไมเขาไปหกล้อหรือสิบล้อนั่นน่ะ
หกล้อ หกล้อ
ทำไมเขาวิ่งเร็วเลย
เออรถแกเรียนดีว่ะ
อยากได้จะขั้นวะ
เออ รถแกเรียนดีเอาไปเฮ็ดรถบ้านแล้ว ใส่ตู้นอนเนาะพี่น้องเนาะ
พ่อเมียขับหกล้อไปเลยสิ
เออ พาเมียไปเที่ยวแล้วก็ขับหกล้อไปนำเลย
แข็งแรงเด้อมันไปชีวิตหาเที่ยวหาพักผ่อนใส่หนีแล้วไปหาเที่ยว
ถึงแล้วพี่น้อง ถึงอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ตัวใกล้จะถึงตัวอำเภอแล้ว โค้งซ้ายแล้วก็ฮอดแล้วครับ
บอกขึ้นมุ่งมาให้เพื่อนบ่รู้ว่า ไปเฮ็ดหยัง
ขึ้นหัวดอกเลย
คิดออกแล้วสิพาเพิ่นไปเบิ่งดอกไม้ที่ว่าเขาเจ้าสิจัดวันวาเลนไทน์
เรื่องดอกไม้ฤดูหนาวพี่น้อง
วาเลนไทน์น่ะแต่ว่าเราแก่แล้วเราไม่ได้ไปฉลองวาเลนไทน์ กับวัยรุ่นเขาก็ไปเบิ่งก่อนก็ได้ ไปกินก๋วยเตี๋ยวน่ะ ดอกเบญจมาศ ทุ่งวาเลนไทน์ทุ่งเบญจมาศบานที่บานวันวาเลนไทน์บอก รถคนมาหลายๆเด้
เนี่ยคนมาเที่ยว
มันฮ้อนเขาเลยหนีออกมาอยู่ป่า
แต่ว่าบ่น่าจะฮ้อนคำมันบ่ตอนบ่ฮ้อนนี่ก็สิงามมันฮ้อนพอเริ่มฮ้อนแล้วพี่น้อง อากาศเริ่มร้อนแล้วแล้วนะครับ เนี่ยจะเข้าตัวอำเภอแล้ว ตราดไปสระแก้วได้ครับเส้นนี้ครับ ถนนเส้นนี้ เดี๋ยวท่านพี่น้องวัดพระสาวเพชร ชมดอกไม้งาม เดี๋ยวซ้ายตรงว่า บ้านไทยสามัคคีแล้วครับ บ้านไทยสามัคคีที่ วัดบ้านไร่สองครับ วัดบุไผ่นะครับสาธุนะครับ
เอาไปข้างในก่อนเด้อหลวงปู่ฮ้อน
ที่หลวง หลวงพ่อคุณองค์ใหญ่ที่สุด ในโลก
ยังมองเพิ่นขายของฝาก
ครับ อันนี้เป็นตลาดขายของฝากครับหลาย
ตลาดใหม่ตลาดไทยสามัคคีมันชื่อตลาดไทยสามัคคี
ตลาดไทยสามัคคี
ก็เป็นของที่อยู่ในสวน
พวกนักท่องเที่ยวจะข้อครับเข้าค้ากลับเขาค้ากลับก็ซื้อของกลับบ้านมากินมาอัน
เขาจะมานอนแต่เมื่อคืนแล้ว
แม่น
ถ้ามานอนจากมือเลยเด้อ
ถ้ามานอนทำมือ
แต่มันฮ้อนดอกแม่นเขาเขาต้องมานอนหนาหนาวเขามานอนหนาฮ้อน
แต่คนกำลังกลับแล้วครับคนมาเบิ่ง ทุ่งดอกเบญจมาศบังคับอย่างนั้นสิแม่นอยู่ดอก
ก็ชมตอนเช้าๆตอนน้ำหมอกลงเนาะ
แม่นกะว่าจะมาค่ำๆแรงเนาะจักบ่ายสามโมงสี่โมงเดี๋ยวนี้ จังค่อยสิค่อยเบิ่งเพราะว่าร้อนสิมันย่างบ่ไหวนะ
เขาก็ไปไหว้วัดนั่นก่อนก็ได้เอาฮอดวัดก่อนบ่ พญานาคกันไหม
บ่ฮอดเอาเบญจมาศก่อน ถ้าจำบ่ผิดนะ
ไม่ใช่เขามา
นักท่องเที่ยวหลายเลยคนน่ะข้างหน้าคนครับ นักท่องเที่ยวอย่างเยอะเลยครับพี่น้องครับขยับทางเกิดการเป็นทางยางขึ้นครับ พี่น้อง นักท่องเที่ยวยังหลายเลยครับไปซุ่มซุ่มพี่น้องเบิ่งบ่ เอาตัวนี้มุมนี้ซูมบ่ได้ครับกล้องนี่เออ เบญจมาศสองศูนย์สองห้า สองพันยี่สิบห้านะครับ